โค้ชคะทำยังไงให้แฟนหยุดนอกใจนะโค้ชขอบอกตรงนี้เลยว่าถ้าแฟนเราเป็นคนที่มีนิสัยเจ้าชู้นะเคยนอกใจมาเป็นร้อยครั้งและคุณก็ยังให้อภัยเขาเป็นร้อยครั้ง ไอ้วิธีการที่โค้ชจะบอกต่อไปนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณนะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นการนอกใจครั้งแรก เขารู้สึกว่าอยากจะกลับมาหาคุณรู้สึกอยากจะแก้ไขอันเนี้ยให้มาลองฟังสี่วิธีนี้นะครับ ข้อหนึ่ง เลิกตั้งคำถามดราม่าซ้ำไปซ้ำมาว่าทำไมคุณทำอย่างนี้กับฉันทำไมคุณต้องทำอย่างนี้กับฉันทำไมถึงไปนอกใจฉันอะไรอย่างเงี้ยถามซ้ำไปวนไปวนมาเพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้นะมีอยู่สองอย่าง นะคุณก็จะได้คำตอบเดิมๆเออผมขอโทษผมผิดไปแล้วผมมันเลวนะหรือไม่คุณก็จะได้คำโกหกซ้ำไปซ้ำมาซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์อะไรมันดีขึ้นนะครับสิ่งที่มันจะเพิ่มเติมมาก็คือความรู้สึกที่แย่กับตัวเขาเองนะแล้วก็ความหงุดหงิดที่มันจะเพิ่มมากขึ้นเขาก็จะรู้สึกว่าผมก็ตอบคุณไปหมดแล้วผมก็บอกความจริงไปหมดแล้วนะในกรณีที่เขาพูดความจริงนะแต่ถ้าเขาพูดโกหกเนี่ยบางทีเขาอาจจะรำคาญแล้วก็พานพะโลกับคุณนะครับทะเลาะกันไปใหญ่โตกลายเป็นเลิกกันจริงจังไปเลยโดยที่สร้างบาดแผลทั้งคุณทั้งเขาถ้ามีลูกก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับข้อสองก็คือหยุดประณามนะครับแล้วก็ประจานความผิดพลาดของเขา ถ้าคุณคิดว่าการนอกใจเนี่ยมันเป็นการโกงความสัมพันธ์เป็นการทรยศความสัมพันธ์มันเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมคุณเป็นผู้ถูกกระทำแล้วคุณจะทำยังไงกับเขาก็ได้นะคุณก็จะเริ่มเล่นใหญ่ประจานเข้าไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ไปด่าเล่าให้คนที่ทำงานก็ฟังทุกคน ตรงนี้นะครับมันจะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแย่แย่มากๆนะครับ ทั้งๆที่เขาเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็บอกกับคุณว่าเขาพลาดไปแล้วเขาอยากจะปรับปรุงแล้วทำให้ครอบครัวเนี่ยมันดีขึ้น แต่คุณกลับไม่เหลือพื้นที่ให้เขาต้อนเขาไปจนจมจนมุมนะเขาจะไปไหนต่อไม่ได้แล้วตรงนี้ความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ยากมากๆ เพราะคุณเอาแต่ความสะใจและคุณต้องการจะชนะและเหยียบเขาให้จมดิน ฉะนั้นนะครับคนแนะนำว่าให้คุณหยุดประณามนะครับโดยเฉพาะว่าถ้ามันเป็นความผิดพลาดครั้งแรกและเขายอมรับ ให้คุณแบบว่าอ่ะให้โอกาสกันอีกสักตั้งหนึ่งแล้ววางใจในตัวเขานะครับ ข้อสามนะครับเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความรู้สึกลึกๆว่าไอ้แรงจูงใจที่ขับเคลื่อนเขาเนี่ยไปนอกใจมันเพราะอะไร ผู้ชายบางคนที่ อาจจะไม่ค่อยกล้าสู้หน้าหน่อยหรือไม่เคยเจ้าชู้เมื่อก่อนก็อาจจะบอกเออผู้หญิงเข้าหาเออตอนนั้นผมทะเลาะกับคุณรุนแรงก็เลยนู่นนี่นะเนี่ยพอเราได้ข้อมูลพวกนี้นะเราจะได้มาปรับปรุงว่าอ๋อเออตรงนี้เราก็มีส่วนพลาดนะเออ เออหรือตอนนี้เออนี่เขาก็เป็นมนุษย์นะเขาก็ไปใกล้ชิดตรงนั้นเออจะทำไงดีแก้ไขยังไงย้ายงานไหมอ่าหรือเรามาทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ whatever แต่เราต้องรับฟังเขาเขาจะเปิดปากพูดต่อเมื่ออะไรรู้ไหมเมื่อเรานิ่งเราหยุดวิพากษ์วิจารณ์เขา นะหยุดตัดสินเขาเขาจะเริ่มเปิดใจแล้วก็พูดถึงสาเหตุที่มาที่ไป ซึ่งมันอาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างพูดกลบเกลื่อนบ้างอย่างน้อยเขาก็ได้พูดคุณก็จะได้เข้าใจบางมุมของเขาและก็ได้เข้าใจบางส่วนที่ว่าเอ้ยอะไรที่ฉันรับผิดชอบฉันจะปรับอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับข้อสี่นะครับ ให้เวลากับเขามากขึ้น และที่สำคัญคือ การให้เวลาไม่ใช่การแบบไปตัวติดแจเขาทำอะไรฉันจะต้องไปทำตลอดทุกเรื่อง ให้เวลามากขึ้นคือใส่ใจมากขึ้นและให้คุณค่ากับสิ่งที่เขา มองเห็นคุณค่ามากขึ้นนะครับเช่นให้คุณค่ากับเรื่องของการมีสเปซบ้างนะครับการมีเวลาเป็นส่วนตัวบ้างคือที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับคุณอาจจะแบบไปตามจิกตามจี้เขาเขาไม่เป็นตัวของตัวเองคุณใช้เขาอย่างกระทาสอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหลังจากการนอกใจเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าเอ้ยเรื่องนี้ฉันต้องลดและฉันทำมากเกินไปฉันกดดันเขามากเกินไปครอบครัวฉันกดดันเขามากเกินไปฉันไม่เป็นกลางอะไรเงี้ยเราต้องมาปรับตรงนี้ผู้ชายของคุณแฟนของคุณสามีของคุณเขาจะสบายใจขึ้นเขาจะรู้สึกว่ากลับมาหาสิ่งที่คุ้นเคยและมองเห็นความดีความงามของคุณความรู้สึกดีๆเนี่ยมันจะเริ่มกลับมาสู่ความสัมพันธ์อีกครั้งนะครับและถ้าใครมีปัญหานอกใจไม่รู้จะแก้ยังไงทักโค้ชทั้งสองคนได้เลยนะฮะกดลิงก์ที่ไบโอหรือกดลิงก์ที่ description ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ